สวัสดีเด้อจ้า พ้อกันอีกแล้วค่ะ กับเอื้อย Tutaphafan ตอนเช้าๆ ค่ะ อันนี้ มื้อนี้เป็นบรรยากาศอันหมอกลงนำทางเฮือนเอื้อยตอนนี้ หมอกลงแต่ว่ามันยังบ่ได้หนาเยอะหรอกค่ะ อากาศก็พอดีค่ะ อากาศเย็นอยู่แต่ว่าก็ใส่เสื้อผ้าหนาๆ ก็นั่งได้เนาะค่ะเนาะ มีฝนลงอันปล่อยๆ น้อยๆ นะคะ เป็นฝอยๆ แต่ว่ายังบ่ได้เปียกเยอะหรอก เอื้อยก็เลยพามานั่งอัน มาค่ะ เอื้อยนะพามากินกาแฟก่อน ก่อนที่ฝนจะลงอันหนักเนาะค่ะเนาะ นี่จ้า มาเด้อ เสียงเปิดหม้อกาแฟซะก่อนนี่ ว้าย กาแฟก็จะแม่นหอมนะจ๊ะเนาะ ลมเย็นๆ ซะมีแฮง มีแฮงเลยจ้ะ สงสัยมื้อนี้บ่มีแดดเลยนะคะ สิเป็นอากาศแบบที่เอื้อยถ่ายตอนนี้ มืดมื้อ มา หุบกาแฟค่ะ หอมหอมค่ะ มีแฮง มีแฮง <coughs> คลิปอันพามาอันจิบกาแฟเนาะค่ะเนาะ กินกาแฟ อันนอนหลับอันดีบ่ทุกคนบ่คะ เมื่อคืนนี้ก็ได้ นอนหลับฝันดีอยู่บ่เนาะค่ะเนาะ มื้อนี้จักสวยๆ จักหน่อย อันก็น่ะโทรนัดหมอบ้านเนาะค่ะ เพิ่นอันโทร บ่แม่นโทรของเอื้อยดอก โทรของแฟนเอื้อย เพิ่นโทรเฮอ เพิ่นบ่อยู่ดอกค่ะ แฟนเอื้อย เพิ่นไปแต่เช้า 6 โมงครึ่งค่ะ ไปอันหมู่เพิ่นขอร้องเฮอไปเอาเรือจากท่าเรืออื่น ก็ไปหมดมื้อเด้อค่ะ เพื่อนน่ะฮอดอัน เพื่อนน่ะกลับบ้านก็หมดมื้อ ดึกพู้นล่ะเพิ่นบอก ก็เลยไปกันสี่คน เพิ่นขอร้องเฮอไปนำ เพิ่นก็เลยไป 6 โมงเช้าก็ขี่รถไปจอดอยู่อีกท่าเรือหนึ่ง แล้วเลยพากันน่ะขึ้น เพิ่นว่าสิเหลือขึ้นอัน โอ้ บ่แม่นค่ะ หมู่ขึ้นอันไปอันรวมกันอยู่จุดหนึ่ง แล้วเอารถของอันผู้เพิ่นเฮอไปนำหั้น เพิ่นน่ะพาไป แล้วก็เลยมีคนขับเนาะค่ะเนาะ เพิ่นก็ผู้หนึ่งก็ขับกลับ แล้วก็อีกสามคนน่ะก็เอาเรือมา เรือไกลไปไกลอยู่เด้อค่ะ ก็แสดงว่ามื้อนี้หั้นหมดมื้อค่ะ เอื้อย เพิ่นก็มาดึกพู้นแหละ เพิ่นก็บอกเอื้อย แต่ว่าอันตาข้างขวาเพิ่นที่ว่าเพิ่นไปตัดเหล็กแล้วมันมีเศษอันฝอยเหล็กเข้าเนาะค่ะเนาะ มัน 3-4 มื้อที่แล้ว ก็นึกว่ามันน่ะเซา มื้อนี้มันระคายเคือง แต่ว่าอันตาก็บ่ได้แดงเยอะหรอกค่ะ เอื้อยก็หยอดตาเพิ่นอยู่ ตอนนั้นเพราะว่าดีๆ อยู่เนาะค่ะเนาะ เพราะว่าอันก็มีน้ำตาไหล บัดนี้มันเลยเป็นคล้ายๆ ว่ามันตะเลอค้างอยู่นิดนึง เพิ่นบอกหั้น แต่ว่าก็บ่ได้ปวด เพิ่นบอกหั้น แต่ว่าเพิ่นน่ะไปเฮอเอื้อยนัดหมอเฮอ มื้ออื่นเพิ่นน่ะไปหา เอื้อยก็จะน้อย เอื้อยกินกาแฟแล้วเอื้อยก็น่ะไปโทร อันนี้มันยังเช้าอยู่เนาะค่ะเนาะ เพราะว่าหมอบ้านเพิ่นยังบ่ได้เปิด ว่างั้นเถอะปะ อันนี้มัน ตอนนี้มันนั่น 7 นาฬิกา 30 ค่ะ 7 โมงครึ่ง ก็เลยอันจัก 8 โมงก็หมอบ้านมันก็เปิด 8 โมง 15 ใช่ไหมคะ เอื้อยจั่งได้โทร ก็น่ะนัดเธอแฟนเอื้อยว่ามื้ออื่น มื้ออื่นเพิ่นน่ะไปหา ก็เป็นระคายเคืองก็บ่คักเนาะค่ะ แต่เพิ่นก็บ่ได้สีตาหรอกค่ะ แต่ว่าเพิ่น เอื้อยก็หยอดตาให้เพิ่นอยู่ เบิ่งหลานน้อย จักหน่อยหลานน้อยมาหาค่ะ จักหน่อยไปส่งโรงเรียนนั้น สาวน้อยอันก่อนค่ะ <laughs> พ่อเพิ่นน่ะมาส่ง แล้วก็เพิ่นก็ไปทำงาน เอื้อยก็นั่งอยู่นะ เอื้อยจักประมาณสัก 30 นาทีเนาะค่ะเนาะ 30 20 นาทีก็พากันย่างไปโรงเรียน ไปส่งเพิ่นมื้อนี้ อันนี้ก็เป็นงานที่เอื้อยต้องทำค่ะ จากนั้นไปก็ซักสีอันสวยๆ เด้อเนาะค่ะเนาะ เอื้อยก็น่ะไปส่งหนังสือพิมพ์ผู้เฒ่า ส่งหนังสือพิมพ์ผู้เฒ่าก็ว่าน่ะย่างจักหน่อยค่ะ ออกกำลังกายจักหน่อยเนาะค่ะเนาะ ถ้าได้อันย่างไปเลยจั่งถ่ายลงเนาะค่ะเนาะ ต่างได้คุยกันเนาะค่ะ กาแฟก็หมดถ้วยแล้วจ้า เบิ่งฟังเสียงพี่นกร้องเพลงก็ฟังตอนเช้าๆ ค่ะ ความสุขประจำบ้านเนาะค่ะเนาะ ประจำเฮือน กับธรรมชาติ ก็ผ่อนคลายดีเด้อค่ะ เอื้อยว่า <laughs> อันนี้แฮ่งใส่ให้ฟังเนาะค่ะ แบบสไตล์เอื้อยเนาะค่ะเนาะ <coughs> อ่ะ ชมมันเหี่ยไปซะเด้อค่ะ <laughs> พี่นกนี่ก็แปลกๆ <laughs> ชมว่าร้องเพลงให้ฟังบ่ได้ เหี่ยหมดซะ เมื่อกี้นี่แมวข้างบ้านก็กระโดดมาค่ะ มาเหลียวเบิ่งหน้าอยู่ กำลังตั้งกล้อง มายืนจึ้งอยู่นำสวนเอื้อยนี่เลย ว่าละไป <laughs> สงสัยเพิ่นบอกว่าคือบ่ถ่ายเฮาแด่ เพิ่นว่า <laughs> เอื้อยว่ากำลังตั้งกล้องอยู่ก็เลยคิดอยากหัวค่ะ เหลียวเบิ่งหน้า ยืนจึ้งอยู่เด้อค่ะ จึ้งซื่อนี่ก็ <laughs> แล้วเลยย่างไปอีก ย่างไปอีก ว่ามาเบิ่งหน้าเอื้อยอีก เออ มันก็คือความรู้สึกอีกแบบเนาะค่ะเนาะ <coughs> โอ้ย เบิ่งพี่นกก็จะแม่นร้องเพลงม่วนค่ะ บ้าติโท นกกางเขน นกตะมาแล้วคุณ อ่ะ เอื้อยก็เว้าไปเต็กเนาะค่ะเนาะ วันนี้ก็กาแฟก็หมดถ้วยแล้วก็เซาเนาะค่ะเนาะ แล้วก็ค่อยว่ากันใหม่แม่นบ่คะ ก็คือเพื่อนๆ ทุกบ้านทุกคนมีความสุขกับมื้อใหม่เนาะค่ะเนาะ แล้วก็ดูแลตัวเองค่ะ แล้วก็ดูแลรอบข้างเนาะค่ะเนาะ แล้วเอื้อย Tutaphafan ก็สิบอกว่า พ้อกันอันคลิปหน้าเด้อจ้า สวัสดีค่ะ